ครับสวัสดีตอนเช้าครับ วันนี้นะครับก็เป็นวันเที่ยววันที่ 2 ของเรานะครับ หลังจากที่เมื่อวานนะครับ เราไปเที่ยวสวนสนุกนะครับเอเวอร์แลนด์นะครับกับไร่สตรอเบอรี่นะครับสำหรับกิจกรรมวันที่2นะครับวันนี้นะครับก็จะไปนะครับลานสกีรีสอร์ทนะครับที่มีชื่อว่านะครับเอลิเชียนสกีรีสอร์ทนะครับก็อยู่ห่าง จากตัวกรุงโซลนะครับประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับในการเดินทางนะครับ สำหรับอุณหภูมิวันนี้นะครับ ตอนเช้าวันนี้-18 องศานะครับ ก็ถือว่าหนาวมากๆเลยนะครับสำหรับวันนี้ครับ หลังจากที่เดินทางไม่นานครับก็ถึงแล้วครับลานสกีนะครับ ก็รับบัตรคีย์การ์ดนะครับ ขึ้นกระเช้านะครับ ขึ้นกระเช้านะครับ มีค่าใช้จ่ายนะครับ คนละ 50,000 วอนนะครับ เพื่อขึ้นไปถ่ายรูปนะครับ ขึ้นไปบนร้านกาแฟนะครับ ด้านบนนะครับ จะเป็นร้านกาแฟจุดถ่ายรูป สำหรับนักท่องเที่ยวนะครับที่มาเที่ยวนะครับที่ลานสกีนะครับ ไม่ได้เตรียมอุปกรณ์มานะครับ ก็ที่ลานสกีนะครับ ก็มีอุปกรณ์ให้เช่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อนะครับ แล้วก็อุปกรณ์เล่นนะครับ สำหรับบัตรขึ้นกระเช้านะครับ ก็ไม่ได้รวมอยู่ในทัวร์นะครับ นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวนะครับ ต้องออกเองนะครับ ราคาไม่ได้รวมอยู่ในทัวร์นะครับ ไปกันครับ ต่อแถวขึ้นกระเช้ากันครับ ก็รอบแรกนะครับ ก็ให้พี่เปากับคุณยายนะครับ ไปก่อนนะครับ ส่วนผมก็ตามหลังนะครับ กระเช้าที่นี่นะครับ เลือกได้นะครับ ว่าจะขึ้นกี่ท่านนะครับ 2 ท่าน 3 ท่านนะครับ เลือกได้เลยนะครับ แต่ขึ้นเดี่ยวไม่ได้นะครับ ตอนนี้เป็นตาผมแล้ว ไปแล้วครับ วันนี้นะครับก็เป็นวันตรุษจีนนะครับของเกาหลีนะครับ วันนี้นะครับ นักท่องเที่ยวที่นี่ก็ถือว่าเยอะมากเลยนะครับ
เฮ้ยอ้วน ของกล้องหน่อยดิลือลาเรื่องหน่อยดิ หนาว ไปแล้ว
สำหรับระยะทางนะครับที่เราขึ้นมานะครับก็ 2-3 กิโลนะครับก็ใช้เวลาไม่นานครับ 10 กว่านาทีนะครับขึ้นมาถึงนะครับตัวยอดนะครับ สำหรับนักท่องเที่ยวนะครับที่ไม่ได้ขึ้นมาบน นี้นะครับก็ด้านล่างนะครับก็จะมีร้านอาหารนะครับมีห้องน้ำนะครับมีคาเฟ่นะครับร้านกาแฟนะครับเอาไว้นั่งรอได้นะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ขึ้นมาถึงแล้วนะครับด้านบนนะครับลานสกีนะครับ สำหรับเส้นทางนะครับของนักสกีนะครับที่นี่นะครับ ก็จะมีนะครับประมาณ5เส้นทางนะครับ จะมีประมาณ2ลานนะครับให้เล่นนะครับ จะมีลานนะครับสำหรับมือใหม่นะครับกับมืออาชีพนะครับ ส่วนด้านบนนะครับ ก็จะมีร้านอาหารนะครับ มีห้องน้ำนะครับหรือว่า จะเข้าไปหลบหนาวได้นะครับภายในนะครับ กาแฟที่นี่ถือว่าก็โอเคครับอร่อยมากครับ ก็ขึ้นมาสักพักครับแล้วก็หามุมถ่ายรูปกันครับ แล้วเราจะพาลงไปนะครับ ก็บรรยากาศด้านบนครับก็บรรยากาศดีมากนะครับ ตอนนี้เราก็ลงกันแล้วนะครับ รอบนี้นะครับเราลงกันนะครับ4ท่านนะครับเพราะว่าขาขึ้นนะครับขึ้นมา2ส่วนขาลงนะครับ เขาบังคับให้เราลง4นะครับ ขาลงนะครับจะเร็วกว่าขาขึ้นมากเลยนะครับ แป๊บเดียวนะครับ ไม่นานมากนะครับก็ถึงพื้นแล้วนะครับ ถึงพื้นเสร็จแล้วนะครับเราก็จะพาอั่งเปานะครับกับยายนะครับไปเล่นถาดนะครับวันนี้นะ เล่นถาดนะครับก็จะมีค่าบริการนะครับ คนละ 25,000 วอนนะครับ ก็ตีเป็นเงินไทยนะครับคนละ700 บาทครับโดยประมาณนะครับ แป๊บเดียวนะครับถึงแล้วครับไม่นานมากครับไม่เกิน5นาทีนะครับขาลงเร็วมากเลยครับ วันนี้ก็คนเยอะเยอะครับนักสเก็ต นักสกีเยอะมากเลยนะครับ ลงมาแล้วนะครับ เราก็ไปซื้อบัตรนะครับ วันนี้นะครับพี่เปากับยายก็เล่นด้วยกัน3คนนะครับ ก็จะเป็นเหมือนห่วงยางนะครับ แล้วก็ถาดนะครับ ถลายนะครับ ถลายลงมานะครับ ถลายลงมา ก็ไม่สูงมากครับ
ตอนนี้พี่เปาครับกำลังจะเล่นนะครับ อาจดูซูมเหมือนใกล้นะครับ แต่จริงๆไกลมากครับ เขาครึ่งลูกอะครับ มาแล้วพี่เปาลงมาแล้วครับ ออกซ้ายมาเลยครับ ตอนนี้ออกซ้ายมาเลย ยาวมาแล้วครับ ยาวมาแล้วด้วยความเร็ว ซ้ายมาเลย ความสุขของลูกครับก็ทำกันไปครับ
สำหรับกิจกรรมเล่นถาดหิมะนะครับ ก็สามารถเล่นได้ทั้งวันนะครับ เล่นได้กี่รอบได้หลายๆรอบเลยนะครับ เล่นได้ทั้งวันเลยครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับ ส่วนกิจกรรมวันนี้นะครับ ก็มาอยู่ที่ลานสกีเอลิเชียนนะครับ ส่วนพรุ่งนี้นะครับ เราจะไปเที่ยวเกาะนามิกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับ ขอบคุณมากๆครับ